สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสาระน่ารู้มาฝาก เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ที่กลับมาอีกครั้ง ใครที่กำลังกักตัวหรือกลับมา work from home กันอีกรอบ การอยู่บ้านนานๆ คงน่าเบื่อน่าดู มาทำให้ห้องนอนของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ด้วยการตกแต่งห้องด้วยต้นไม้ ทำให้ห้องน่าอยู่ดูร่มรื่น การพักผ่อน การทำงานอยู่บ้านจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป วันนี้เราจะแนะนำต้นไม้ทั้ง 5 ชนิดที่สามารถปลูกในบ้านได้ และทำให้อากาศภายในบ้านปลอดโปร่ง ไปชมกันได้เลยค่ะ 1. ต้นยางดินเดีย เป็นต้นไม้เลี้ยงง่าย ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ไม่ชอบน้ำขังหรือดินแฉะ ชอบแสงแดดอ่อนๆ ดูแลไม่ยาก แถมยังช่วยดักฝุ่นและฟอกอากาศภายในห้องนอนได้ นิยมปลูกในกระถางสีขาวหรือสีอ่อน รวมถึงตะกร้าสานสีน้ำตาลสไตล์ฟูจิ สูงได้ถึง 100-120 เซนติเมตร เหมาะสำหรับวางไว้มุมห้อง ในห้องรับแขก ข้างทีวี จะทำให้บ้านดูดีมากยิ่งขึ้น 2. ต้นว่านงาช้าง เป็นพืชอวบน้ำที่ดูแลง่าย มีขนาดเล็ก ไม่ชอบน้ำ 1 สัปดาห์รดน้ำ 1 ครั้ง ชอบแดดอ่อนๆ หรือแสงรำไร ช่วยฟอกอากาศ ขนาดสูงได้ถึง 50-60 เซนติเมตร ถ้าต้นยังมีขนาดเล็ก อวบไม่ยาวมาก เหมาะสำหรับกระถางที่มีขนาดเล็กและสั้น จะดูกระทัดรัดมินิมอล หากต้นมีขนาดยาวถึง 20-30 เซนติเมตรขึ้นไป เหมาะสำหรับกระถางที่มีทรงอวบและยาว 1 กระถางไม่ควรปลูกเกิน 5-6 ต้น เพราะจะทำให้ต้นรกจนเกินไป เหมาะสำหรับวางไว้ที่หัวนอน ขอบหน้าต่าง โต๊ะทำงาน และในห้องน้ำ จะให้ความรู้สึกสบายตามากยิ่งขึ้น 3. ต้นมอนสเตอร่า ต้นไม้สุดฮิตที่สายตกแต่งบ้านต้องมีติดบ้าน เลี้ยงง่าย ช่วยฟอกอากาศในบ้าน รดน้ำ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ไม่ชอบดินแฉะหรือเปียก ไม่ชอบแดดจัดๆ ใน 1 สัปดาห์สามารถนำมาตากแดดอ่อนๆในตอนเช้า 3-4 วัน สามารถเลือกกระถางที่เข้ากับโทนของตัวบ้าน จะทำให้ดูละมุนมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับวางไว้ตามมุมห้อง หน้าประตูห้อง ห้องรับแขก จะทำให้ห้องดูปลอดโปร่งและดูดอากาศมากยิ่งขึ้น 4. ต้นเศรษฐีเรือนใน เป็นต้นไม้มงคล ช่วยดูดสารพิษ สารฟอร์มาลดีไฮด์ ซึ่งเป็นสารที่มาจากวัสดุก่อสร้างภายในบ้าน ใบมีขอบสีเขียว สีตรงกลางใบเป็นสีไข่ ใครที่เบื่อสีเขียวสดของต้นไม้ แนะนำรดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นต้นที่ดูแลง่าย เหมาะสำหรับคนแพ้ฝุ่น หรือเป็นภูมิแพ้ สามารถวางไว้บนโต๊ะตรงหัวเตียง หรือโต๊ะทำงาน และช่วยผลิตออกซิเจนในตอนกลางคืนได้ 5. ต้นกวักมรกต เป็นทั้งต้นไม้ตกแต่งและต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดที่ฮิตมากๆ มีใบสีเขียวเงา ชอบแสงแดดรำไร รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เลี้ยงง่าย ช่วยกรองอากาศและดูดสารพิษ เหมาะกับกระถางที่มีทรงยาว คนไทยเชื่อว่าถ้าปลูกต้นไม้ต้นมรกตไว้ที่บ้าน จะทำให้มีโชคลาภที่ดีมากขึ้น สามารถวางไว้ในห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก หน้าประตู หรือนำขาตั้งกระถางมาวางรองจะทำให้บ้านดูดีมากยิ่งขึ้น และนี่คือต้นไม้ทั้ง 5 ชนิดที่แนะนำนะคะ ราคาของต้นไม้แต่ละชนิดมีราคาประมาณหลักสิบจนไปถึงหลักพัน แล้วแต่ขนาดของต้นและร้าน แต่ส่วนมากราคาจะอยู่ที่ 100 ถึง 350 บาท ซึ่งถ้าหากระถางที่เข้ากับต้นไม้และสีของตัวบ้าน ควรไปในโทนสีเดียวกัน จะทำให้บ้านน่าอยู่ดูสบายตา การเปลี่ยนมุมมองต่างๆภายในบ้านทำให้บ้านดูไม่น่าเบื่อ ลองปรับเปลี่ยนให้เข้ากับมุมบ้านจะทำให้บ้านของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ